สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ้มกันอีกแล้วนะคะในช่อง Somrudee Winmuan เย้ สำหรับในคลิปนี้นะคะ อุ้มก็จะมารีวิว ตาดา มันคืออะไร มันคือแบบพวกของจิ๋วอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่อาหารนะคะ มีแบบหลากหลายนะคะ ที่มันเป็นของจิ๋ว แต่ว่าก่อนหน้านี้อุ้มก็เคยรีวิวของจิ๋วมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่เป็นของจิ๋วใช่ไหม อันนี้เป็นกล่องใส่ของจิ๋วนะคะ ของอุ้มเอง นี่มันจะเป็น <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เป็นแขนมาเนกิเนโกะ อันนี้อันเก่าทบทวนอันเก่านะคะ เป็นถ้วยราเมงไขลานนะคะ เป็น โดนัทของมิสเตอร์โดนัทนะคะ ของแท้เลยนะเนี่ย ถูกมาก แล้วก็เป็นโดนัทช็อกโกแลตนะคะ เป็นเหมือนมาการอง โอ้ นี่นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นไฟหรือมันฝรั่งนี่แหละ ไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็เป็นขวดเบียร์ แล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้นะคะ อุ้มตั้งชื่อให้ว่าเจ้าน้ำตาลนะคะ โอเค เราเก็บใส่ไว้ก่อน เก็บแขนมาในกิเนโกะด้วยไม่มีที่เก็บ เดี๋ยวหาย ก็เก็บไว้ในนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันกันนะคะ อันนี้ซื้อมา 12 ชิ้นเลยนะคะ ที่จริงจะซื้อ 30 แหละ แต่ว่าแม่บอกว่าเดี๋ยวเขาคงจะเอามาเพิ่มนะคะ เยอะมากอะอันเนี้ย มีของสวยๆเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้ 5 บาทนะคะ ถูกมาก อันนี้อุ้มซื้อมา 5 บาทนะ เป็นเหมือนแกะสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวแกะดูกันเลยนะคะ ขี้เกียจแกะแม็กนะคะ มันช้า โอ๊ย เนี่ยแกะน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ เหมือนแกะดูอยู่ในโดนัทนะคะ หางเหมือนวิปครีมเลยค่ะ นี่คือเค้ก เป็นขาแกะ น่ารักนะคะ อันแรกใส่กล่องค่ะ ใส่กล่องเลย ปิดได้ไหมเนี่ย อ่ะ ปิดได้ ต่อมาเป็นเสือค่ะ เสือตีฉิงนะคะเนี่ย อันนี้ 5 บาทนะคะ เห็นไหมคะว่ามันถูกมาก นี่ค่ะเสือ 5 บาท ดูหน้าเสือดีหน้าเสือแบบ ต่อมานะคะเป็นขวด มินเนี่ยน 5 บาทเหมือนกันนะเนี่ย มินเนี่ยนภาคอะไรไม่รู้ ภาค1ไม่ก็ภาค2เนี่ยนะคะแต่ว่ารู้ว่าไม่ใช่ภาค3เอาเปิดได้ด้วยนะคะ ขวดอันนี้ใส่อะไรได้บ้างอะใส่โดนัท ใส่มากันลองใส่โดนัทอันนี้ แล้วใส่อันนี้ แต่สิ่งที่ใส่ไม่ได้ใส่น้ำตาล เนี่ยใส่ได้อะ ออกมาก็เทนะคะอ้าว อย่าบอกนะว่าออกมาไม่ได้อะได้แต่ว่าไม่ใส่นะคะอันนี้เอามาตั้งโชว์เฉยๆแป๊บนึงนะคะแม่ โอเคค่ะแม่ครูโทรศัพท์เสร็จแล้วอย่างต่อไปเป็นอันนี้ค่ะ แต่เด้มันคือรองเท้านะคะ5 บาทอะ ถูกมาก5 บาท5 บาท เดี๋ยวอุ้มจะเอาอลิสนะคะมา ลองใส่ดูว่าใส่ได้เปล่าเนี่ย เอ้ยอลิสใส่ได้ ใส่ได้ใส่ได้ อลิสใส่ได้นะคะเนี่ย แต่ว่าอลิสใส่เราอาจจะเบี้ยวๆนิดนึง มันหลวมนิดนึงนะคะอาใส่ไว้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะเป็นปลาหมึกนะคะอันนี้10 บาท 10 บาทนี่ก็ถือว่าถูกนะคะเนี่ย โอ้ ปลาหมึกอะ นี่นะคะปลาหมึกมีเซลโฟน ปลาหมึกสีแดง ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอานี้ดีกว่านามิโกะค่ะ นามิโกะน่ารักมาก5 บาทอ่ะ นี่ค่ะนามิโกะ และดู แขนมันหมุนได้ค่ะ เย้พวกเรานามิโกะมาแล้ว เห็ดนามิโกะมีลายเส้นด้วย เนี่ยลายเส้นนะคะ เห็นไหมไม่เห็นหรอก กล้องอุ้มมันไม่โฟกัส ต่อไปอันนี้ดีกว่านะคะเป็น5 บาท อะไรไม่รู้เป็นเพนกวินอะกับเหมือนอะไรอะ ม้า ไม่แน่ใจอันนี้เพนกวินนะคะไม่ใช่ยางลบ เพนกวินเพนกวิน ตัวเล็กๆเล็กๆน่ารัก อันนี้ยางลบหรือเปล่า DOG dog สุนัขใช่ไหมคะ แน่นอน เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นหมาแม่ DOG นี่มัน dog สุนัขใช่ไหมฮ่าฮ่ามั่นใจนะคะ จำไม่ค่อยจะได้ค่ะนี่เป็นยางลบแน่นอน กลิ่นโอเคอยู่ DOG dog สุนัข แสดงว่ามันต้องเป็นสุนัขแน่ๆเลยหมานั่นแหละ <laughs> ต่อไป เป็นนี่ค่ะ เป็น Daisy Duck กับ Piglet นะคะ Piglet 5 บาท Daisy Duck ก็5 บาทเรามาแกะพร้อมกันเลยนะ ค่ะ คล้ายๆกันเลยอะ Piglet กับ Daisy Duck อะดู Daisy Duck ก่อนนะคะ นี่ Daisy Duck น่ารักมากเลยใส่รองเท้าเหมือน มินนี่เมาส์เลยนี่นะคะ มีลายเส้นตรงตูดด้วย เห็นไหม นี่นะคะตรงนี้เนี่ยนั่นแหละค่ะลายเส้น นี่นี่นี่ดูหน้าดูหน้า ยิ้มเหรอนี่ โอเค แล้วก็พิกเลตนะคะ5 บาท พิกเลตมีตำหนินิดหน่อยดำด้วยนะคะ แต่ก็น่ารักดีนะ ในตัวกลมๆนะคะ ต่อไปเป็น อันนี้ดีกว่านะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะเหมือนเค้กเลยอันนี้อุ้มจะเอามาทำเป็นเค้กนะคะ อันนี้10 บาทโอ้ ตัดยากนะคะดูสายมัน ในนี้มี10 บาทไม่กี่ชิ้นเองอะ จริงๆนะคะมี10 บาทไม่ค่อย นี่ส่วนมากจะเป็น5 บาท แชร์แดม มันยาก มันเป็นแบบพวงกุญแจนะคะ บีบได้นะเนี่ย มันไม่ใช่เนื้อสกุชชี่นะคะมันเป็นยางแล้วเหมือนมันมีลมข้างในนะคะ เป็นยางแล้วข้างในว่างๆนะ มันทำอย่างนี้อ่ะเพราะว่าลายเส้นมันอยู่อย่างนี้นะคะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนไอติมเลย แล้วมันก็เหมือนเค้ก แต่อุ้มจะทำอย่างนี้นะคะ เป็นเค้กดีกว่า เต็มกล่องเลยเนี่ย ต่อไปนะคะ เป็นอันนี้ดีกว่า เป็นซูชิค่ะ อันนี้เป็นอาหาร น่าจะเป็นอาหารอันเดียวเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ย ไม่มีอาหารเลย นี่ เป็นซูชิ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นซูชิหน้าปลาหมึกนะคะ แข็งๆนะ เอามาเป็นอาหารให้บาร์บี้ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้10 บาท อันนี้น่ารักเลยซื้อมานะคะ
แม่มา
โอเค คุยกับแม่นะคะ มันบีบได้ด้วยนะคะ มันมีเจ้าตัวนี้อยู่ข้างใน น่ารักดี ยืดได้เลยนะคะเนี่ย ดีนะเนี่ย เป็นของเล่นให้บาร์บี้ตัวจิ๋วก็ดีนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้10 นาที อย่างสุดท้ายนี่5 บาท เป็นหวีค่ะ หวีน่ารักมากหวีได้หวีได้หวีได้นะคะ หวีผมได้นะคะเนี่ย มีบอลชีนด้วย น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย โอเค และนี่เป็นเหล่าของจิ๋วทั้งหมดไม่รวมแขนมานิกิเนโกะนี่นะคะเดี๋ยว โอ้ เต็มเลย ก็เก็บไว้นะคะ ที่จริงจะต้องรวมมันนี้ด้วยแต่ว่ามันใส่ไม่ได้ อ้าว แขนมานิกิเนโกะทำไมไม่เข้าไปหรือว่าจะเอาใส่ดีๆไว้ <laughs> ใส่แขนมานิกิเนโกะก็ดีนะคะเนี่ย เวลาจะเล่นก็เอาออกมา ก็ไม่เอาออกไม่ยากนะใส่ไว้ใส่ไว้เรียบร้อย โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe อุ้มด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย